นั่งทำไม
Hello.
สั่งเอ้
MD Friday อะไรก็
Good morning นิ่ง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 
Friday.
Teacher
Thank you, teacher.
เออ
Teacher
โอโต้ค่าปิดปาก
จากบาท
ปิดปากทำไม
อู้อู้
อ๋อ
อู้อู้ผมเห็นอะไรนะ
อู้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 เออ
อู้อู้คนปลาเออ คนปลาเอออู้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 เลย
PK
มัน
DNA Gamer PK DNA Gamer
PK PK
มึงเป็นเกมเมอร์นั่นเหรอเค
DNA
PK ตูดดาบเกมเมอร์
มี channel หรือไหม
สร้างให้มันดิ
สร้างให้เหรอ
PK ด่างใหญ่เกมเมอร์
แต่ละคนอยู่ไหน
ก็อยู่
ดูบ้าน
มันไม่มีบ้านเลยด้วยซ้ำเนี่ย
มีของมาเมกปะ
อัด
คุยเป็นเจสันให้บึง
อาชีพยังไง
อ่ะแล้ว
กูเนี่ยใส่หน้ากากอยู่คนเดียวเนี่ย
เพราะว่าเราอยู่ในฮาโลวีน
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมใหม่ครับ เช่นเคยนะครับ
นะครับ
หมาตัวไหนมา
วันนี้
เล่น
บัฟมาตบกูเนี่ย
คุณดาคนนี้ก็เล่นด้วย
อะไร
แต่เขาซึ่ง
แต่พีเคก็
แต่คุณดากอนิกไม่อัดนะครับเพราะว่าเขา
ไม่รู้นะครับ มันเอา skin มาแต่ไหนวะ
เพราะว่าที่อัดของเขาเป็นไข้ครับ
กูลบทิ้งเอง
เรียกของเขาเป็นหวัดนะครับ ไม่
ใช่แล้ว
หวัดที่อะไรกูนี่แหละเป็นหวัดคนเดียว
สบาย อ๋อเหรอ
แกมันไม่เป็นอะไรเลย
เมื่อกี้กูยังเห็นมึงขี้แตกอยู่เลย
ใช่แล้ว
อันนั้นกูปวดขี้ กูเลยไปขี้ไง แล้วก็มาเบียดกูเถอะแม่
ขี้แตกกลางเวที
โอ้โห มันโอ้ my god นะครับ
กูไปขี้ในห้องน้ำเนี่ย
โอ้กูเจออะไรบางอย่าง
อะไรเหรอ
สองลูกเฮ้ยหมู่บ้าน NPC
เฮ้ย ไอไปด้วย
กูไม่ไปกูอยู่ของกูนี่แหละ
มึงมาต้องกดมึงมาต้องกดเกิดอีกแล้ว
อุ้ยเจอแล้ว
นี่ไงกูไปแล้ว
ไปล่าของ
เอาของสิครับ
ฉันไม่เอาหรอกฉันหาเอง
ฉันรู้สึกว่าฉันเจอ
บ้านก่อหิน
ไก่
อุ๊ย
ไก่
ลาวา
ไก่
ไอรอน
ไก่ ไก่
หามาไก่เหรอ
สปาร์คไปแล้ว
พีเคจะวิ่งแข่งกับผมแล้วครับ อุ้ยเริ่มปืนมอน
กูว่าแล้วทำไมกูไม่ นั่นสักทีเลย
หาอะไรแดกแล้วนะเพื่อน
ก็ได้สัตว์นี่โอ้กูเจอไก่
ใช่ นี่แหละที่อยู่ของเรา
แล้วมึงจะทำเสียงแบบนี้ทำไมไอ้เหี้ย
ให้กูทำหนูนี่สัตว์เลย
เดี๋ยวต้องขุดเอาหินหน่อย
โอ้โหตอนนี้กูแหลกเลยแหลกโคตรๆเลยไอ้สัตว์
โอ้ย
แปลงแป๊บ
อะไรวะแรกจิบให้ ปรับบุญหนึ่ง
แล้วใครมัน
ตอนนี้ผมเป็นอ้าวตอนนี้โอ้โหผมเจอร่างเมืองร้าง
ได้ ไม่แหลกแล้ว แหลกอยู่นิดหนึ่ง
แม่นแล้ว
อ่ะมึงไปหมู่บ้าน NPC กันนะ
กูเจอข้าวเอาข้าวไปทำข้าวมันไก่ดีกว่า
เอาแต่ แมปพวกมึงไม่รู้
จริงเหรอ
ใช่ฉันได้มาใกล้แล้ว
จริงเหรอ
ก็ทำอยู่เนี่ย
เราวิ่งมาแบบนี้
ก็ทำชั้นแรกก่อน
เลี้ยวก็มันไกลนะ
ไม่มีกูเอาไปซื้อ
วางเตียงให้มันเสร็จก่อน
ตื่นขึ้นมา
ต้นไก่เหรอ
กูว่าเป็นคนเชื่อ
หายหอน
เดี๋ยวก็มาขยายเอาเล็กๆก่อน
สั่ง อะไรก็ไม่
ออโต้ตรงนี้ในถ้ำด้วย
ไหว
มีไอรอนด้วย
ถ้าไม่สั่งจะไล่ไปอย่ามาไกล
ใช่
ไล่เอาเลย
โอ้คุณนายร้องเพลงนะครับ
สั่งกะเพราพิเศษ ข้าวเหนียวปิ้งไก่ส้มตำใส่ถั่ว
แป๊บเดียวเลย
สั่งข้าวผัดไก่ต้มหัวปลาไหล20ตัว
เออเคยฟังแล้ว
เพลงเป็นกับซีใช่ไหม
จะไม่
เบอร์
ไม่เป็นยัง
ตายมึงอ่ะ
เมื่อกี้เปอร์บึมมันจะทำใจ
ค่าซ่อมไหม
ฉันมีเนื้อไก่เอ้ยเหี้ยกูตกใจ
เด็กหน่อย
ไม่ให้
อ้าว
หาทางขึ้นให้กูก่อน
ให้กูขึ้นก่อน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยนายกูจะตายแล้ว
อย่าทำอย่าทำอย่าทำเอาละเอาละกูมีทางขึ้นละ
ก็มีละ
จะตายที่อะไรแม่งหัวใจเหลือตั้งเยอะ
ไปแล้ว
เลยถ้าจะตายแล้วมันต้องเหลือ
เฮ้ยทำไมซ้ายมันไม่ถล่มวะ
อย่า
อ้าว กูเด้ง
เอ้ากูเด้ง
เอาเหรอ
มึงปิดหรือเปล่าไอ้สัส
ไม่ได้
ไม่ได้ปิด
แม่งเขาได้อีกแล้ว
อ้าวเซิร์ฟหาย
อยู่ไหน
ไม่หาย
เข้าไปละ
กูนี่
ไปหาแม
เอาคุณปิด่เครื่องทำไม
เออน่าอยู่ข้างล่างเนี่ย
อุ้ยอะไรวะมันทำอะไรกันวะ
อย่าไปมองมัน
เฮ้ยทำอะไรกัน
มันไม่ได้ลูกกันนะ
ทำอะไรกัน ไม่ชวนกูเลย
ไม่จะไปชวนมึงทำไม
ใจเตะ
โอ้โหตายซะ
บักอาที่ว่าหาข้อมาใจแจ้งอะ
กูเจอโอ้ยไปทำกันเถอะ
แต่ไม่เขียน
โอ้ยแหลกมากมาก
ไปหาของแม่
แล้ว
โกไอ้นอก
เจอ
ไอรอนแมน
ไอรอน
โต้มึงบอกกูฆ่าให้ได้ไอ้ลูกแมน เชื่อกูบอก
มึงฆ่านั่นแมนได้
มึงอยู่บ้องใดบักสัตว์บัก
ฆ่าไง
ขวย
อยู่ในวอซีน่ะ
กูอยู่กับแม่มึงไง
โอ้
เคยฆ่าผมยศไง
จริงเหรอ
กูอยู่กับแม่ของมึงไงล่ะ
มึงลองมึงเถอะ
บักสัตว์บักควาย
ต่อยมาทำไมน่ะบุสุดจากซะ
ลูกอีห้ามึง
อ้าว
ขอโทษครับ
นี่มึงสู้กูบอกกูบักอามันมีฟ้าหากูกูกู
กูขอไม้ขอไม้หน่อยจักอัน
กูบอกว่าสักทีว่าฟ้ากูมันแดงๆเลย เลย
เร็ว
ตัว
น้องแม่งกูก็นึกว่าแท้ๆแม่งกูหันหลังไป
ขอไม้หน่อย
แม่งอยู่หลังกูนั่นแหละแม่ง
อย่า ไอรอนของก
มันบ่เห็นเลยนะ
ขอูไม้ก่อน
แม่งก็แต่มึงดีๆแม่งบอกเอ๊ะ
ไม่ให้ออกไปก่อน ออกไปก่อน
ตุ่มดี
ก็ได้
ที่ว่าไปมาดีตำรวจ
เอาแล้วขุดทำเพื่อ
เล่นดงๆแม่งไปแล้วบ่เห็นมา
ไม่ได้ขุดก่อนละไอ้สัส
เอาตั้งไว้เหมือนเดิม
มึงต้องเอาไม้มากูก่อน
ไม่
เร็วๆเออเอาเร็วๆ
เอาให้สองอัน
มึงก็วางไว้ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่
อ้าว เอาไม้กูมา
โดไหม
ไปละ
เหี้ยดูไม้กูไปเลย
นั่นโยนไปนู่นแล้วไงอ่ะ
ไหนอยู่ไหน
ตอนนี้มีคนโด้ไม้กันครับ
นั่นมันมาลิตตั้งฮ่าฮ่าฮ่า
อยู่ไซล่ะ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เอาไม้
ปากมาจี้
โอ้อยู่นี่ก็
ก็คนเดียวเลย
ไอ้รถนั้น
thank you
ของกูหมด
ไม่
อะไรไม่เห็นมีเหี้ยเลยไม่
ขนาดเป็นมุกเกตจริงๆบอกเขา
ไม่
อะไรไม่
เอาโต้เล่นบอกเลย
หามึงไม่
โต้
นะ
เล่นเกม
อ้าว
เอาซ้อมมึงไปเล่นเกมบอก
ไป
ตายซะมึง
เฮ้ย
ตาย
มั้ง
อ่ะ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 
มาถ้ามึงจะไปบ้านเขา
เอาตู้เจอไอ้นอนนอนหนูบอก
ยังไม่เจอเลย
ไปละ
ตุกง่วงไหมวะ
แค่อยู่บ้านกับไอ้เส
อุ้ยซอมบี้
เอาเลย ให้ฟังหน่อย อ๋อไปซื้อมาที่ไหนเออเราไม่ฟัง
มึงไม่ได้
กูรอดเว้ยสัตว์
กูไม่รอดแต่กูโชคดี
นี่มีจัง
ขอห่างไกลได้บอก
ได้เบิ่งเนี่ยพ่อ
มึงจะได้ฟังถ้ากูไม่ได้ฟัง ติดมือ
โอ้ตัวเอ้ย หลงหน้าต่างนี้นะ
เออว่ะกูลืมไปว่ากูส่งไอ้เหี้ยนี่ให้ไอ้ไนท์อยู่
ไม่ ไอ้เหี้ย
เก่าหัวเลย
ยังส่งไม่เสร็จเลยไอ้สัตว์
โทษกูไม่ได้
บ่ได้ฟัง
เดี๋ยวกูส่งให้ใหม่
เฮ้ยมีเด็กเข้าบ้าน ขอเข้าด้วย เอ้าหาย มันคือ ฮีโร่บาย เอานี่ไง
ไป มานี่ไปโต๊ะมันหน้าออกไป จับเกจับการไหม
ดีแล้วครับ อ๋ออีตายแล้วอ๋อมันมาทำอะไรกันน่ะ
ไม่รู้ขอแจมด้วย
มันคือกัน
แจม แจม แจมแจมแจมมัน แจม แจม เออ
อะไรเฮ้ยอย่าทำ ไอ้สัตว์
อยู่นี่ไม่มีสัตว์ครับ มีแต่คุยคน
อ้าวเฮ้ยเอ้ยใครอ่ะ ใครกันน่ะ ใครอยู่ตรงข้างล่างตรงนั้น โอพีเค
บอกแบงไปได้แล้ว
พีเคหรือว่าคุณ
เออบอกตัวขี้โกงอ่ะ
ออก
มันเป็นเรามานี่เราไปใช่ปะ
เออ
เอากูขึ้นไม่ได้
ที่อยู่ตรงนี้
ไหน
ไปไหมวะ
ขึ้นได้ละ
โอ้ย
เราจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้แล้ว
กูไม่อยู่กูเป็นคนนอกรีด
เฮ้ยฮีโร่บาย
มันเป็นกบฏของเราฆ่ามัน
กูไม่ขี้เกียจซักผ้ากูก็เลยนอกรีด
อุ้ยอย่าเป่าอย่าหึง
เอา
ขอไข่หน่อย
เว้ย
อย่าจับไปทำไม
เอาไปแดก
เอาออกไปนี่บักฮัม
เอาแล้วของกูไอ้สัตว์เอามึงเอาไป มันฝรั่งของมึง
เอามา
เอา
มันฝรั่ง
โกงยังไง
ไอ้เหี้ยมันฝรั่งเนา
ไปละกู
กูแดกไหม
กูแดงโนซี่สัตว์
โอ้โหเต็มเลย
มันทำไมมีบ้านใต้นี่ด้วย
เอาแม่งทั้งหมดเลย เอาสุดท้ายกูขอไอสัตว์เลย
ไม่ให้
พวกมึงนี่แย่งไอรอนกันเหรอ
กูแย่งมันกูแย่งมันสับปะหลัง
ตัวโกงอีกแล้ว
โกงอะไรกูแค่วางบันได
โกงอ่ะโกงมาได้อ่ะ
ขนาดบันไดกูยังวาง
อุ้ยตู่เฮีย
โอ้บกเก่า
เฮ้ย
เบอร์สักคนมา มังกรไม่ได้เดี๋ยวเดิน
เฮ้ยอาตามห้าพีระมิดพวกเขามา
ไป
บุ้งก็
ตู้มาหาเพียเลย
กูก็
อยู่ที่เดิมใช่ไหม
ก็อยู่ที่เดิม
ไปทุกคนไปหาไอ้ตู้
เดี๋ยวกูอ่านจะส่งเอง ไปใกล้ๆอ้าว
ส่งห้องยำเนี่ย
ไปหาคุณตู้ ไปหาคุณโต้ได้คุณโต้บอกว่าจะให้ร่อน
จริงเหรอ
มีเลยด้วยซ้ำเนี่ยไอรอนอ่ะ
เออกูจะให้ร่อน
ไอ้มึงเอามันฝรั่งกูไป
เขาให้เร็ว
เออ
เร็วหรือไรอ่ะให้ไม่เจ๋งแล้ว
เอามันมีพี่ห้องมาแมนบอก
ใช่แล้วกูจะไปหาคุณโต้
เอาแล่นครับแล่น
โต้อย่านั่ง
กูไม่ได้นั่งกูยืนเนี่ย
ขออยู่ด้วย
กูอยู่ด้วย
ไหนบอกจะอยู่ในหมู่บ้าน
ไม่
ของข้าเป็นมันนอกรีด
ขอ คุยเออขอผมอยู่ด้วย
แล้วมึงมายังไง
คุณออโต้เอาไปอันหินหนึ่งอันโอ้
มึงอยู่ไหนกันวะกูไม่เห็นเลย
เอาเข้าใหม่ครับ
กันนิกาผู้อยู่กันนิกา
เออ
กันนิกานี่คือ
ออกมา บอกให้มึงออกมา
ออกแล้วครับโอ้ตก แล้วมันลงไปทำอะไรกันข้างล่าง
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เอาโต้บอกก้อนหินไปหมดแล้ว
เฮ้ย
ไม่นะ
โอ้อยากได้ก้อนหินนะ
เอาเตะเขาเหรอ
เฮ้ยอย่าลงมาอย่าลงเอาของกูเด้อ
โต้
เตะครับบัวฟรี
ห้ามเอาของผม
โต้
ซอมบี้
เอามา
ซอมบี้เด็ก
ห้ามเอาของกูนะ
ซอมบี้อยู่ไหน
ซอมบี้ใช่ไหม
เฮ้ยห้ามเอาของกูเด้อ
มันก็ได้ยินเสียง
โต้มีอันนั้น
คุณออโต้ครับ
มันอยู่ไหนวะ
ไม่ได้รับไฟล์ กูไม่เอาแม่งแล้วสัตว์
งั้นกูอัพเองนะ ลาก่อย
เดี๋ยวกูอัพเองก็ได้ เดี๋ยวกูจะอัพแล้วกูจะ
จัด
แล้วคุณโอโต้เอ้ยไม่ใช่คุณอาร์ตเป็นไหนวะ เออไม่เห็นกู
โอ้ย
ได้
ผมเอาแล้ว
ตายข้างนอก
ไอ้ควาย
โต้ขุดตรงนี้ลงไปจะเจอเพชรเหรอ
โต้มึงนี่สร้างที่กบดัน
โต้ขอท็อตหน่อย
โอ้โหสร้าง
โต้ขอท็อต
ที่เก่ง ต้องการท็อปใช่ไหมแสดงว่านายเป็นคนไม่มี ไฟ
ใช่แล้ว
คนไม่มีน้ำยา
มันแตกพอดีเลย อ้าวมีอยู่อ้าวบล็อกหนึ่ง
โยนลงมา เอ้าบักอาด
ไออาร์ตมันแกล้ง
โอ้โยนลงมาให้หน่อย
อาร์ตหลบกูจะว่ากูจะโยนคอร์สให้มัน
ระวังตรงไปด้วยนะ อ่ะเออ
โอ้ยอาร์ต
อุ้ย
อ๋อยังมาตกหลงเนอะเอฟแล้วกันขวาขวาขวา
อย่าตู้กูจะอ่ะ
โอ้อย่าลงมาดิ
โต
ช่วยกูไม่ได้
เออ
ไหนไปช่วยมันเลย
มึงจะกูช่วยอะไรมันเนี่ยไอ้สัส
อ๋ออย่าตีเอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ช่วยหน่อย
กูเราไปช่วย
เคสที่ถอดดิ
ที่ทอดด้วยเอามึงเห็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยกูอีตายแล้วกูอีตายแล้ว เย้คุณคุยเออคุณไหน
โอ้เมียงเอ้ยแล้วก็ติดกันนี้อ๋อ
เฮ้ยอาร์ตไปอยู่ห่างบักในคุณแล้วกูขุดไปก่อน
เอาไปตรงไหนกูขุดก่อนนะกูขุดก่อน
ตัวขุดใหญ่ๆเลย
เอา
บอกว่าโต้มันแกล้งกูกูจะจัดการมัน
ก็มึงจะตีกู
เนาะแต่มันก็ไม่ตกกันล่ะ
แต่กูเห็นมึงจะตี
เฮ้ยหาไอรอนก่อนหาทางนี้แหละ
เราหาอยู่ในนี่แหละ
เออเดี๋ยวกูจะมาตัดไม้ให้แล้วมึงก็ประกอบบันไดเองเด้อ เข้าใจ
เอา
นาย
อะไรอีก
ช่วยหน่อย
อีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย แล้วมึงตัดทางทำไมวะ
ฮะ
มึงตัดทางไว้ทำไม
โอ้บักอานดึงลงมาให้ยัง
กูทำเป็นห้องไง
โอ้มึงทำสองทาง
ผมไม่ได้ลงผมตก
โอ้มึงจะให้กูไปช่วยอีกแล้ว
เออมาช่วยเหอะ
โอ้ยปัก
บักอานมันโดดตามลงมา
ไหนอะ
เนี่ย
ไหนมาดิ
เอามึงให้ปักไปเคี่ยวออกก่อนให้ปักเคี่ยวออกแล้วก็ให้บักอันขุด
โวมึงนั่นแหละ
เดี๋ยว
ขุดไหมเออ
ถ้ากู ขุด
เอา
มาแล้ว
เราฝากเขามายัง
เราขุดดี
พูดอะไร
โอ๊กไหนระวัง
วางมาได้เหรอ มีออโต้อันว่ามันตรงนี้มันตันอะไรมันไม่รู้แบบเมน
เข้ามาเลย
ก็ขุดสิครับ
ไปละ
โง่ทำไม
อ้าว ดีละ เฮ้ยแล้วซอมบี้เออแล้วมากลัวอันแมงมุมบาไต่แล้วเนี่ย
ไต่ไม่ได้กูจะทำมันตาย
รังค่ะ
โอ้
เอาอาร์ตจะขุด
นึกว่าทำกับดักไว้ข้างนอกเลย
เอามึงขุดทำไมวะ
อยากขุด
หลุม
เอาโต้มันขุด
แล้วมึงจะขุดทำไม
ไล่เดินลงไป
กูอยากขุด
ปิดไว้เหมือนเดิม
ไม่
ไม่
เหลือ
อะไรมึง
ไปตัดไม้แล้ว
ออกอ่ะ
ทางออกกูจะเอาไว้ตรงไหนดี
อะไรไม่หา ลอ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  ใครชื่อเรา
เฮ้ยเจอ
ได้ละ
ออโต้มีลาวาด้วย เจอถ้ำแล้ว
โอ้ไปตามไปขอตัดไม้ก่อน
เฮ้ยลาพิษ
โอ้ขุดมาขุดมาเผื่อเจอ diamond แล้วจะได้เอามาอีก
ใช่แล้ว
มาขุดไม่ได้มาเอาอะไรขุดอ่ะ
ชื่อขุดหิน
ขุดหินไม่มีเหรอ
นี่
อ้าว
ไปเข้าบ้านกัน
เข้าบ้านเอ้ยตัดไม้อีกก่อนต้นนึง
เรามาเข้าบ้านกัน เดี๋ยวซอมบี้มันจะมาตุกเรา
อุ้ยเด้อ ตัวเราก็ต้องทำสวนด้วย
กูจะขยาย กูจะทำสวนใต้ดินอะไรกูก็จะอยู่ใต้ดิน
ออโต้มาดูอะไรเนี่ย ลาวา
โอ้เราอะ
เอ้า
ทางเข้าอยู่ทางนู้น
ไหนอะ
นู้น
เออตรงไปตรงไปนั่นแหละ
อุ้ยตรงนี้มันเปิด โตละ มันจะเหลือไหมทำซากอะไรเนี่ยตรงนั้น
กูขึ้นไงทางที่กูขึ้นน่ะ
ถ้ากระโดดลงมาแล้วตายเลยดิ
กูดอกดีนะ
ลงมา
โอ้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 อันเผาอะไรอ่ะ
ยา
โอ้เผาอันนี้ก่อน
ทองออโต้ เนี่ย
โอ้
โอ้ฟักกูเทศ
โดนไปเลย
เออแต่มีอัน
ตายออโต้ตายอย่า
แต่มี iron
กูไม่ได้โดดกูขุด
เออแต่มี iron เหรอโต้ไม่มี iron
ฉลาด
มีดิ มี
มีหนึ่ง
มี
มีเอาละมี
นี่ไง iron redstone
ไอรอน
โอ้โหอะไรก็เยอะ
ผมจะลงไปนบัดนาว
อ่ะโดนเลยอ่ะเจ็บกู
มึงอย่าโดดอาร์ต
สวย
มึงไม่สนแล้วใช่ไหมเนี่ย
สวยมาก
ไอ้เหี้ยแม่งเปิดตีทอส
เดี๋ยวเอาโต้เดี๋ยวกูต่อ
ตีทอส
เอาโต้เดี๋ยวกูต่ออัน ประตูเอง
โตรอหน่อย
โอ้เพชรครับ
โอ้โหพี่เค
ไหน
เจอแล้วครับเจอแล้ว
จะลงไปนบัดนาว
โดนลงไปเลยทางเกีย
เออไหนแค่นี้ได้อยู่
ออโต้มางี้
วะอู้ทานอู้ทองโอ้
มาแล้วออโต้
ทางนี่
ต่อทอสไปอีก
อู้เรสโตน
เดินไปอีก
โอ้อู้ลาวา
เนี่ย นู่นมันมีไปอีกทางหนึ่งอยู่นู่นน่ะทางลาวาเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ไปได้
เอโซ เจอทอง
อุ้ย เห็นอะไร อะไรมันเรืองแสงเหลือเกิน
ระเบิดนะ
ไหนเพชรโอเค
คุณโดนใจ
แต่เฮ้ยออโต้อย่าตกนะ
เพชรอะทางไหน
ไม่เห็นแล้ว
จะครับ
ไปไหนเรา
ไม่รู้ว่าเพชร
อุ้ย
เขาบอกว่าใกล้ๆลาวามันจะมี
ไอ้ชี้
อ่ะแล้วก็ตก
เพชร
รีบบัฟลงไปดิถ้าอยาก
ไปนี่กูตายไหมน่ะ
ตาย
เจอออโต้
จริงนะ กูตายแล้วสัตว์ไหม กูตายแน่นอนนะสัตว์
เราจะทำแอปเปิลกัน
แอปเปิล
แอปเปิลทอง
ทองเลยเหรอ
แอปเปิลทอย
ทองคำของพี่คิม
ห้ามเอาไอรอนผมนะ
รู้จักพี่คิมกัน
คิมตุ๊ดไม่ใช่ยามันบาป
ใช่แล้วเพราะเขาเป็นเนน
เนน
โอ้
เขาเป็นวัดเซาหลินนั่นเอง จำได้ไหมล่ะ MD นั่นนะ
เออเดี๋ยวกูจะไปทำโมเดลให้ไอ้คิมก่อน
วัดเสาลิน
วัดเซาหลิน
วิดวัดเสาลิน
เฮ้ยนี่ไงเพชรเค
ไหน
นี่ไงเพชร
ไหน
เฮ้เฮ้ว่ะ
เห็นไหมก็บอกเราว่าเพชรอะเขาเห็นนะ
ไหนโต้ ไหนโต้ไหนให้ดูหน่อย
เห็นไหม
มันอยู่ตรงน้ำอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ยแหละ
ไหนอะ
ดูตีน
ขอละ
มึงก็ไม่แบ่งคนอื่นเลย
กูแบ่งมีแค่สองอันอะ
แม่งกูขาลงมาเจอ
มึงก็เก็บไว้เราจะเอาไปทำที่เอนชาร์จกัน
เราต้องทำเกาะหีบ
ใช่แล้ว
ที่
ก็ฮี
เขาเรียกว่าหีบ
หิบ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 
โอ้
เจอ
เจ็บ
อาร์ตมึงไงหน้าไปดีนะ
ทองอะ เดี๋ยวมาทองของกูนะ
เดี๋ยวอาร์ตถ้ามึงเจอเพชรน่ะมึงขุดไปเรื่อยๆขุดหาตรงที่มึงเจอน่ะไปเรื่อยๆ
จะเอา ในตัวอันในตัวอันไดมอนด์นะ
มันจะเจออีก ไออาร์ตขุดไปแล้ว
ไอสัตว์
ไม่ให้มึงหรอกไอ้ไหน
มันต้องแบ่งกัน
จะเอา
เออครับแบ่งก็แบ่ง
เนี่ยมันต้องเจออีกสิ
แต่เฮียเรียสตูนี่มาทำอะไรวะ
ทอดดีมาทอดดี
เนี่ยมันจะดูตรงแล้วว่าไดมอนด์อ่ะ มันอยู่ข้างล่างเราก็ต้องใช้น้ำดับไฟ
น้ำดับไฟกูอัดไปกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
อย่าดิอย่า ทำอย่าทำ
ฮะ
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรมึงเนี่ยกูจะหาแค่เพชรเนี่ย
มึงก็ขนลงไปอีก
แต่กูไม่รู้ว่าตอนนี้กูอัดกี่ชั่วโมงแล้ว
อยู่นี้
ตอนนี้กูไม่อัดแล้วเพราะว่าเครื่องกูหนักแล้ว
ว้าว
เราไปพักคลิปดีกว่า
โอ้
เฮ้ยออโต้อยู่ใต้นี่อ่ะ
บ๊ายบายครับ
ทอดมึงอ่ะ
ช่างหัวแม่ง
ไม่ไป